สวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะ เฮ้ยผมเช่นเคยวันนี้เพิ่งเลิกงานยามดีได้เวลากลับบ้านแล้ว เดี๋ยวนี้มาอยู่แถวนี้บ่อยนะฮะ เรียกว่าที่นี่เป็นบ้านเลยก็กันน้ำมันแพงชิบหายเลยอยากบ่นมากเลยตอนนี้ไอ้เหี้ยจะ40 บาทแล้วเนี่ยโคตรแพงเลยสัตว์ แพงมากเพื่อนๆน้ำมันตอนนี้ไม่อยากไปไหนไกลเลยเนี่ยกูขี่อยู่แค่นี้แหละกูไม่ขี่แรงหรอก โอ้แพงเกินน้ำมัน เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเหี้ยกูอยากบริหารประเทศแทนเลย <laughs> อันนี้พูดจริงไหมเนี่ยอันนี้ก็รับปริญญานะแถวมอธัญญะนะ ราชมงคล ว้าย เกือบแล้วลุง ก็ขับรถขับลาเลยระวังกันด้วยนะทุกคนตอนนี้แม่ง อุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่างเยอะเลยเด็กก็เรียนก็ไปโรงเรียนวันนี้กูปิดเทอมแล้วกูไม่มีคลิปไปโรงเรียนสักคลิปเลย <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปด้วยนะน้องๆคงไม่ได้คลิปพี่มาหลายคลิปเลยยังไม่ได้คลิปรีวิวอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยววันนี้ลงคลิปนี้ก่อนมีรีวิวคลิปรีวิวนี้มีเยอะเลยอัดไปเยอะเลยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไม่ต้องว่างหรอกเดี๋ยวจะพยายามจะทยอยลงกันน้องๆ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ คือพี่งานยุ่งจริงบรรยากาศตอนเช้านี่ไม่ได้ขี่รถมานานเลยแต่กูก็กลับเช้าทุกวันนะ คิดถึงตอนไปโรงเรียนว่ะ โว้ ย น้ำมันก็แพง แม่งเอ้ยแพงโคตรเลยน้ำมันไอ้อะไรวะ95พรีเมียมมั้งแม่ง46 บาทละไอ้เหี้ย กูมาอยู่ยุคนี้ได้ไงวะเนี่ย ไอ้สัตว์ยุคสงครามด้วยวันนี้ โอ้โหแย่จริงๆน้อง ผมว่าตัวแรงว่ะ ขี่เร็วก็ไม่ได้เดี๋ยวน้ำมันหมดแล้วกูไม่ถึงบ้านนี่เอาไงดีเนี่ยไอ้เหี้ย น้ำมันยิ่งแพงอยู่ด้วยเติม150 บาทแม่งยังกระพริบอยู่ กูไม่เคยพบไม่เคยเจอ อะไรแพงกูไม่ว่าขออย่างเดียวน้ำมันอย่าแพงโอ้ยไอ้เหี้ยโคตรแพงโอ้โหน้ำมันแม่งแพงชิบหายเลย คือ ที่วินอะไรเงี้ยคือมันก็ต้องขึ้นกันอยู่แล้วแหละ น้ำค่าโดยสารค่าอะไรเงี้ยมึงแม่งไอ้สัตว์ โอ้โห บริหารประเทศส้นตีนไอ้เหี้ย เนี่ยคลังน้ำมันก็อยู่ข้างหน้าเนี่ย ไอ้เหี้ย ประเทศเราก็ไม่ใช่แย่นะเว้ยไอ้เหี้ยแม่งอมเงิน พวกเหี้ยเนี่ยพวกผู้ใหญ่เนี่ย เนี่ยคลังน้ำมันก็อยู่เนี่ย ไอ้ห่า ขึ้นอยู่ได้ น้ำมันเนี่ย ลดไม่กี่ตังค์หรอกมันเอาแต่ตังค์ลดไปถึงบาทหรอก เฮ้ยกูนึกว่าดูกติเฮีย โอเค โคตรสวย สวยสัส โอเค Z250 เห็นทุกวันละแต่ว่าไม่มีเวลาถ่าย วันนี้ได้ถ่ายก็ได้ ถ่ายให้เห็นหน่อย เนี่ยหมู่บ้านผม เรากลับบ้านกันดีกว่า
나만의 바보 부른 너를 bitch 데리고 가 구름보다도.